สวัสดีครับผมคิดถึงจังเลยในวันที่หลายคนเลิกเล่น Free Fire ไปครับผมฮะคนส่วนใหญ่ที่ผมรู้จักนั้นเลิกเล่นหมดแล้วผู้ชมยูทูบเบอร์หลายคนเช่นกันที่ผมรู้จักก็คือก็มีพอเลิกไปบ้างครับผมผู้ชมฮะหลายคนก็มาทักผมว่าสอนเล่น Blox Fruits หน่อยอะไรงี้ลำพังผมยังกระจอกเลยผู้ชมครับผมฮะให้กูสอนเล่นให้ตายเถอะแต่หลายคนผมสงสัยมากก็คือสตรีมเมอร์ส่วนใหญ่ครับผมฮะจะเลิกเล่นในส่วนของเซิร์ฟไทยกันไปเล่นเซิร์ฟนอกกันผมอยากรู้ว่าเพราะอะไรผู้ชมฮะผมเห็นหน้าเฟซคือขายรหัสกันเต็มเลยผู้ชมฮะไปเออไปปั้นเซิร์ฟนอกกันหรือว่าเขาไม่แบนคอมหรือว่าเซิร์ฟนอกมันห้องคอมมันหาง่ายกว่าวะอันนี้ก็ไม่รู้ก็ใครที่รู้ก็คอมเมนต์กันมาได้ฮะผู้ชมและด้วยความคิดถึงครับผมเราก็เลยกลับมาลองเล่นดูอีกสักครั้งหนึงก็กันฮะเผื่อจูนติดจะได้กลับมาเล่นยาวๆอะไรเงี้ยแปดทีการันตีเหมาตู้สวัสดีครับผมโอ้ยเสื้อ เอ เอ เอาว่ะสวัสดีครับผมฮะวันนี้เรากลับมาอีกครั้งกับเกมที่รักเราและก็รักเงินในกระเป๋าตังค์เรานะครับผู้ชมฮะอย่างเกม Free Fire ครับผมห่างหายไปแปดปีที่เราไม่ได้เล่นเกมนี้กันนะผู้ชมสุ่มแล้วกันมา ผู้ชมว่าผมเหมาไหมผมเหมาตู้ไหมผู้ชมฮะ เรียบร้อยไงกูว่ากูเหมา โอ้โหเปิดได้แต่ของโสกังมาครับผมโอ้โหก็เกงในโผล่อย่ามาอย่างนั้นลูกอย่านั่งอย่างนั้น <laughs> เกมแม่งโคตรสิบแปดบวกอุ้ย ไม่เหมาผู้ชมครับถือว่าดวงกลับมาแต่เราก็ต้องเอาทุกอย่างอยู่ดีฮะอันนี้เป็นอะไรวะเป็นท่าเหรอมาครับผมคอมูลอีกครั้งนึงแล้วกันเอาให้ครบ ไอ้อุ้ย ผู้ชมดูไอวอไอวอแบบเปลี่ยนสีสามใช่ไหมไอวอเปลี่ยนรูปด้วยว่า เดี๋ยวนี้เกมพัฒนาขึ้นเยอะผู้ชมฮะหลายอย่างเปลี่ยนไปผมเข้ามาก็งงผู้ชมฮะ interface อะไรเรื่อยๆค่อนข้างที่จะเปลี่ยนไปเยอะพอสมควรเลยผู้ชมฮะมาอยู่ไหนวะไอ้ท่าเมื่อกี้ ไม่มีเหรอ ไม่มีท่ากูอยู่ไหนวะเมื่อกี้ อ๋อเป็นท่าเปิดตัวเข้าห้องล็อบบี้หรอกวะ <laughs> นึกว่าท่าแบบกดใช้ นี่โชว์กางเกงในไปทีละกันผู้ชมฮะ <laughs> อย่าหาใส่ชุดเนี้ยจริงๆมาดูดิมีอะไรเล่นมั่งผู้ชมฮะอุ้ยบทอะไรอะดอยอโพคาลิปนะครับผมผู้ชมฮะมาลองดูหน่อยจัสตินบีเบอร์ครับผมเมื่อเท่โคตรผมไม่ได้เข้ามานานมันมี skill อะไรมั่งผู้ชมผมไม่รู้เลยถ้าหากอ๋อไม่ได้โหอ่านไม่ทัน <laughs> มึงโชว์แป๊บเดียวใครจะอ่านทันให้ตายเถอะมาเราอยู่ในโหมดเอ่อดอยอโพคาลิปนะครับผมผู้ชมฮะซึ่งก็ไม่รู้ว่าเล่นยังไงเหมือนกันผู้ชมมาแต่ตอนนี้เรามีสาวกล้ามทองอยู่กับเราผู้ชมฮะเราทำไงเนี่ยตอนนี้ คือเป็นอมตะอยู่ตอนนี้ต้องรอสามวิครับผมผู้ชมฮะ มา มา โอเคครับผมดอยจะปรากฏตัวขึ้นในโอเคต้องซื้อปืน ยู เอ็ม พี แล้วกันเฮ้ยเราแยกคู่ปืนได้ว่ะโหมดนี้มาดอยจะปรากฏตัวในยี่สิบวิครับผมอืม ตอนนี้ ยู เอ็ม พี นี้โหดอยู่ไหมผู้ชมอุ๊ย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  เอาไม่ล็อกเป้าพวกเราเหรอมันไม่ขึ้นนะนะผมก็นึกว่าคนละทีมกันเฮ้ยก็ขึ้นไปบนนั้นกันแล้วผู้ชมฮะไม่รู้อะไรกูไปมั่งดิกูไปไม่ได้วะไปไม่ได้วะต้องทำไงอะ โอเคครับผมตอนนี้เมกาดอยปรากฏตัวครับผมอ๋อภารกิจให้เราสังหารบอทเหรอสังหารหุ่นยนต์นะผู้ชมฮะนั่นไงผมเจอหุ่นยนต์แล้วผู้ชม เจอกูมึงเจอกูอุ้ยหุ่นยนต์มีโล่ด้วยว่ะไปผู้ชมฮะเราบู๊เลยแล้วกัน มาครับผม มาครับผมคือเกมนี้นะผู้ชมฮะตอนนี้ไม่ได้เล่นนานก็คือตอนนี้เราเปลี่ยนจากยิงคนเป็นยิงหุ่นยนต์กันแล้วนะผู้ชม เหลืองทุกดอกลากหัวได้เหลืองทุกดอกฝีมือตกว่ะฝีมือตกว่ะ หนีมีหัวอยู่มีหัวอยู่ ยังไงล่ะยังไงล่ะยังไงล่ะไม่รอดอะคอยทำอะไรได้ไม่รู้แต่ มาเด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  เปิดโคโน่นะครับผมอุ้ยมันวิ่งเข้ามาเฮ้ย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 นี่มันดอยฉลาดผู้ชมครับอย่าบอกอ๋อผู้ชมดอยเป็นคนเหรอผมก็นึกว่าบอทอ๋อมันคนเหรอตอนนี้ดอยเป็นคนดีแล้วผู้ชมฮะเมื่ออย่าฆ่าดอยโอเคตอนนี้สงครามสกายเน็ตได้เริ่มต้นขึ้นแล้วผู้ชมจำหน้าชายคนนี้ไว้ผู้ชมฮะไอ้นี่แหละมันทำให้เกิดสงครามเทอร์มินาเตอร์โอ้ตรงนั้นอ๋อผู้ชมผมเข้าใจแล้วเราต้องขึ้นที่สูงครับผมเพื่อที่จะเออหนีจากเหล่าดอยพวกนี้ผู้ชมฮะ ใช่ไหมแต่ตอนนี้ผู้ชมฮะตอนนี้คนเหลือเจ็ดคนดอยเหลือห้าคนครับผมเราต้องชนะผู้ชมแล้วเราจะต้องต้องยังไงอ่ะ ต้องยังไงอ่ะต้องฆ่าให้หมดใช่ไหมผู้ชมฮะ มามาตอนนี้เราเราฆ่าไปแล้วว่าเหมือนตายนี่ผู้ชม หรือมันเกิดมาเรื่อยๆวะ หรือต้องเออน่าจะต้องรอดจนหมดเวลาแหละเหมือนเหมือนในโหมด เออฟาโลนะครับผมเหมือนเหมือนเหมือนมัมมี่อ่ะโหมดมัมมี่ของ X Shot แล้วก็โหมดซอมบี้ของ เอส เอฟ นะผู้ชมฮะใช่ไหมอุ๊ยนั่นไงผู้ชม จริงด้วยผู้ชมฮะตอนนี้เรากลายเป็นดอยโง่ๆโสกังครับผมผู้ชมฮะ อันนี้ อยากได้ร่างใหม่อ่ะร่างนี้มัน โง่ๆก็ไม่รู้ว่าไม่มีพลัง skill เลยเลยโอ้ผู้ชมฮะน้ำแอบอยู่เราจะขึ้นมายังไงอ่ะว่าแล้วทำไมขึ้นที่สูงกันถ้าเกิดเรารู้ก่อนหน้านี้เราพอเล่นได้อยู่มั้งมาโอ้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 ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย หาจังหวะคือไม่ได้เลยกลัวขึ้นกลัวตาย กระโดดขวนไม่ได้ด้วยกระโดดขวนไม่ได้ด้วยขอไปก่อนแล้วกันผู้ชมฮะ โอ้โอ้ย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 คือถ้าขึ้นได้ก็คือได้เปรียบเลยไหมใช่ไหม โอเคครับผมตอนนั้นมีคนคนหนึ่งเราจะไปฆ่าเขาเหลือโอ้โหไม่ทัน โหมดนี้ก็เพลินๆดีนะผู้ชมครับผมฮะครั้งแรกเป็นความพ่ายแพ้ของเหล่าดอยนะผู้ชมฮะครั้งสองผู้ชมเราเล่นเป็นแล้วตอนนี้เราขอขึ้นที่สูงก่อนเลยละกัน เนี่ยผมจำได้ขึ้นตรงนี้ก็คือเราจะรอดปลอดภัยใช่ไหมเมื่อกี้ไอคนเมื่อกี้มันขึ้นนะผู้ชมฮะ มาโอเคคือไม่ได้ยากมาฮะทีนี้เราก็รอ ไมทีมของเรา แต่กูเชื่อไหมกูว่าต้องมีใครสักคนบนเนี้ยเป็นคนหนึ่งอ่ะมันต้องสุ่มคนเป็นใช่ไหมนั่นไงแล้วเป็นกูด้วยนี่ไงหนึ่งคิวไปไหนอีหนูไปไหนหืมตัวฟรีตัวฟรีสวยไปไหนแล้วหนูเมื่อกี้เจอเดี๋ยวเจอโอ้โหนี่มันแอบแล้วผู้ชมฮะเอาว่ะตัวนี้สามารถตั้งโล่ได้ผู้ชมฮะ <laughs> มามาโอ้ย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 วิ่งไปเปิดโล่เข้าประชิดติดตัวจะหนีไปไหนฮึจะหนีไปไหนหืหนีไปไหนฮึหนีไปไหนฮึหนีไปไหนอย่าคิดว่าจะรอดนี่ไงผู้ชมครับกลายเป็นดอยไปซะไม่ต้องโกรธฉัน <laughs> ไม่ต้องโกรธฉันเฮ้ยอะไรอ่ะ อุ้ยไม่รู้อะไรเหมือนกัน <laughs> แต่เก็บไว้ก่อน นั่งไงเขากำลังนัวอยู่ผู้ชมฮะแต่ว่าเราเป็นดอยที่รวยเพราะเรามี ปักธงครับผมผู้ชมฮะไง <laughs> รวยโอ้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 มีปักธงยังยิงมาครับผมฮะเราเป็นดอยที่รวยมาก อุ้ยมันกลายร่างด้วย ดวนอันตรายจังกูไปก่อนละกูหนีละ <laughs> ดวนอันตรายจัง <laughs> มันกลายร่างเอ้ยเหมือนเหมือนโหมดอะไรกูจำไม่ได้ผู้ชมเหมือนกับ X-Shot เลยใช่ไหม ใช่ไหม มันจะกลายเป็นหุ่นแบบนี้มันจะแบบมันจะโหดขึ้นถ้าเกิดเราหมดเวลานะผู้ชมเรียบร้อยแต่โดนลุมก็ไม่รอดอยู่ดีหืมเก่งเหรอมึงเก่งเหรอมีเคียวมึงเก่งเหรอเห็นเคียวแล้วแค้น Kinglegacy กูไม่ได้เออกูตาย เรียบร้อยรอบนี้ยังไงดอยก็จะชนะผู้ชมฮะอ่าดอยชนะครับผมฮะสวยผมคือใครนั่นดิมึงตั้งชื่อตั้งชื่อ แต่ละคนเกมนี้มึงตั้งชื่อได้สิ้นคิดจัดๆเลยจริงๆเชื่อผมไหมสักคนในเนี้ยแม่งเป็นคอยดูนะไอ้ไอ้สองตัวเนี้ยหรือสามตัวเนี้ยสักใครสักคนอะไม่เป็นคอยดูเลย <laughs> เป็นสองเลย <laughs> เป็นสองเลยยกเว้นกูแล้วกูไปละจู้ไปละจู้ หาที่อยู่ใหม่เลยเพื่อนช่วยด้วยช่วยด้วยเออมีคนตะหลังเราอยู่แน่นอนว่าไอ้นี่มันยิงอยู่ใช่ไหมฮะ แม่ไปตรงนู้นนี่ไหมตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ได้ไหมเฮ้ยตรงนี้ดีกว่าไปกับเพื่อนเราเพื่อนเราอยู่นี่มาครับผมผู้ชมอยู่กับ My Team รับรองปลอดภัยไอ้นี่ปืนกลมาช่วยเรายิงได้แน่นอนมาฮะอู้อู้ตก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 เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไปฮะ ไปฮะ ไปขึ้นช้าๆปากกวนเราจะไม่ค่อยถนัดนะครับผมผู้ชมฮะ เบาๆ เบาๆ ฮึบมา โอ้ยมันกลางโล่มาเชียวกลางโล่มาเชียว กลางโล่มาโอ้ย เฮ้ยเรากลายร่างว่ะหืมกลายร่างแล้วกูกลายร่างแล้วมึงเจอกูเจอกูแล้วเคียวกูโหดจัดแล้วเคียวเคียวกูโหดจัดมามามาเคียว drop rate หนึ่งอะมาดิเคียว drop rate หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะมาดิโอ๊ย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 มันก็ไม่ได้อึดขนาดนี้ผู้ชม กูไม่ได้อึดขนาดนี้กูคอหนีละนึกว่าจะอึดนี่ว่าไม่อึดมาขอหนีละมามามาไวเหรอไวเหรอไวเหรอโอ้โหมันมันตีกูไม่เอาทรงเลยมันตีกูไม่เอาทรงเลย เรียบร้อยครับผมเราพ่ายแพ้ แม่แต่ก็มันดีมันดีว่ะก็ไม่ได้เล่นนานครับผมถือว่าก็ยังดีที่มีโหมดใหม่มาบ้างถึงแม้ว่ามันจะไปเหมือนกับเกมอื่นก็เถอะนะครับฮะไม่ได้ก๊อปแต่ว่าเออ inspiration ใช่ไหมครับผมฮะตามสไตล์เนาะ โอ้โหโอ้โหโอ้โหควงควงกระทะ จบแล้วครับผมได้ที่หกครับผมโคตรกาก <laughs> โคตรกากเลยเรามาฮะ มีอะไรอีกบ้างอ่ะเนี้ย อ๋อมีสถิติด้วยมีภารกิจด้วยนะผู้ชมขึ้นอย่างนี้เลยแล้วนี่โหมดอะไรอ่ะจัสตินบีเบอร์เดี๋ยวลองดูดิโหมดอะไร อุ้ยเป็นคอนเสิร์ตครับผมผู้ชมฮะ อย่าบอกเราจะได้เจอกับจัสตินบีเบอร์ตัวเป็นๆฮะเอาว่าคอนเสิร์ตว่าไหนจัสติน โว้ยจัสติน จัสตินตัวเป็นๆเอาว่าคลิปนี้กูว่าลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์แน่นอนกูไม่ได้ตังค์ชัวร์ไม่ได้ตังค์แน่ๆเฮ้ยเราลอยได้อะผู้ชมฮะเอาว่านี่เป็นการชมแบบสมจริงใช่ไหมฮะแต่เราก็น่ารักผู้ชมดูน่ารักไหม เพราะว่าผู้ชมเสียงเหมือนจัสตินเลยเอาก็จัสตินนี่หว่า <laughs> เฮ้ย เฮ้ยสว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 ยเฮ้ยเขาช่างทำอ่ะ เอาเรียกว่า ดีดีดีล่าสุดที่ผมดูคอนเสิร์ตในเกมก็เออ Fortnite นะผู้ชมฮะแต่นี้ก็ถือว่าทำดีผู้ชมฮะ น่าเห็นผมไหมผู้ชม เออมันทำให้เราได้มีส่วนร่วมในฉากในซีนด้วยนะครับผู้ชมฮะ <laughs> จัสติน เหี้ยอิจฉาไว้นี่ได้เต้นกับจัสตินเลยผู้ชมฮะกูไม่ได้เต้นแล้วกูไปไหนอะ กูกูไม่อยู่กูไม่ <laughs> อิจฉาว่ะอิจฉาเสื้อม่วงแล้วผมไปไหนไงผมอยากเต้นกับจัสตินบ้างอะ อย่าแบบจับมือ <laughs> จับมือจัสติน แล้วกูอยู่ไหนวะกูไปเลยกูหายโอ้กูไปไปเนินตรงนั้นล่ะอ่ะดูผู้ชมครับผมฮะแล้วซีนจบซีนจบไม่มีผมผู้ชม <laughs> กูโดนกูโดนลืมอ๋อสงสัยบัตรราคาถูกเลยผู้ชมฮะบัตรผมราคาถูกเลยผู้ชมไม่ได้เต้นกับจัสตินโอ้โห เซ็งจัดอ่ะไปดูโซฟิตายแล้วกันนะครับผมว่ามันจะเปลี่ยนไปบ้างไหมผู้ชม <laughs> เหมือนเดิมเลย เหมือนเดิมเลยผู้ชมฮะไม่มีความเปลี่ยนแปลงเอ้ยแต่ผมลืมบอกเลยผมได้รถนี้มาด้วยผู้ชมฮะเดี๋ยวพาไปดูรถ นี่ครับผมผู้ชมฮะนี่คือรถของจัสตินบีเบอร์ครับผมฮะลองปรับมุมมองอิสระหน่อยซิผู้ชมฮะมา ปรับตรงไหนวะ เอ่อตรงนี้ไหมก็ปรับแล้วนี่ มุมมองอิสระก็ปรับนี่ลองรีใหม่มาครับผมผู้ชมโอเคทีนี้เราหมุนรอบรถได้แล้วใช่ไหมมาได้แล้วว่ะหูโคตรเท่ผู้ชมฮะดู ล้อหมุนปะเนี่ย ล้อไม่หมุนผู้ชมฮะ หรือว่าล้ออ๋อล้อมันน่าจะหมุนอยู่หรือเปล่านั่นไงผู้ชมล้อหมุนอยู่แต่ว่ามันมีที่ครอบล้อนะฮะผู้ชมผู้ชมครับผมผมถามหน่อยดิผมไม่เล่นนานผมอยากรู้ว่าเออคันนี้ครับผู้ชมฮะจกปูนได้ไหม <laughs> คนละเกมกัน <laughs> คนละเกมกันแต่ผมว่าน่าจะพอได้อยู่ผู้ชมฮะเพราะว่าเออคันนี้มันมีที่ครอบล้อน่ะยิงยิงตำรวจยิงล้อยากนะผู้ชมฮะน่าจกปูนพอได้อยู่กันเนี้ยใช่ไหมผู้ชมฮะอ่ะคลิปนี้พอสมควรแล้วผู้ชมฮะก็มาให้เล่นหาคิดถึงนะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับผมบ๊ายบาย